สวัสดีค่ะพี่โก้สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
เดินทางมาตอนค่ำๆค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่โก้นี่เพิ่นบ่ค่อยว่างเนาะพี่เนาะเพราะว่ายามมื้อเช้ามาก็ไปเฮ็ดงานเนาะคุณพี่เนาะก็เลยว่างในมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมก็เลยฟ้าวเลยค่ะมาในช่วงบรรยากาศยามค่ำยามแลงเนี่ยก็ขอโทษขออภัย
ครับ ครับ
FC เนาะคุณพี่เนาะขอรบกวนยามมื้อแลงเด้อค่ะพี่โก้ค่ะ
ครับยินดีครับยินดี
ค่ะได้ยินว่าพี่โก้นี่คนดวงเฮงค่ะ ถือเลขนี่กับตุ๊กแกเนาะคุณพี่เนาะจักงวดเหรอคะคุณพี่
ครับ ต้องขอ กล่าวอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมไม่ได้ว่าฝันแม่น
ค่ะ
แต่ผมเป็นคนมีเซนส์
อ๋อค่ะค่ะ
กับเรื่อง กับเรื่อง อะไรที่ บางคนเขาไม่คิดกันคนทั่วไปเขาไม่ค่อยคิดกันเหมือนเช่นตุ๊กแกที่ร้อง
อื ม ค่ะ
ร้องทักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนยกตัวอย่างให้ฟังว่าผมก็เคยถูก หวยถูกลอตเตอรี่กับตุ๊กแกทักอยู่บ้านนะผมเนี่ยสองงวด
ค่ะ
งวดแรกก็ ร้องขึ้นมา ผมก็ไปซื้อผมก็ไปที่สำนักงานแล้วบอกว่า
ค่ะ
ผูกดวงกับพี่ไหม ตุ๊กแกมันร้องอยู่4 กับ 5 ครั้ง ก็เลยให้บอกว่าผูกดวงกับพี่ไหมซื้อให้พี่หน่อยพี่ไม่สามารถเอาดวงพี่ซื้อได้
อืม ค่ะ
ก็ไปซื้อกันก็ถูกคนละ50 บาท
อืม
จากตุ๊กแกร้อง4 5อันนี้ก็ตั้งแต่ปีประมาณปี 62พอมาปีล่าสุดเนี่ยผมก็เป็นคนซื้อเลขแต่ซื้อแบบไม่ได้จริงจังกับอะไรกับตัวเลขมากมายก็เป็นการเสี่ยงดวงไปพอล่าสุด
ค่ะ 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 ค่ะ
เรากลับบ้านไป เราก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องครั้งแรก เฮ้ยตุ๊กแกบ้านเราไม่ร้องมานานละ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่ร้องเลย
ค่ะ
เป็นปี2 ปีพออยู่ดีๆได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง
ค่ะ
ร้องขึ้นมาครั้งแรก6 ครั้ง
อื
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่จำไว้ไล่ตั้งแต่ครั้งแรกร้องจนจบว่า6
ม
ครั้ง
ค่ะ
สักแป๊บหนึ่ง ร้องอีก เราก็นับอีกอ้าวทำไมครั้งที่สองร้องไม่ถึง6 ครั้ง เพราะส่วนมากตุ๊กแกทั่วไปเวลาร้องร้อง8 ครั้งก็จะร้อง8 ครั้งเท่าเดิมแต่ครั้งนี้รอบแรกร้อง6รอบสองร้อง5เราก็เลยทักไปเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บอกเลขเราใช่ไหม ถ้าบอกเลขเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าไปซื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
พอพรุ่งนี้เช้าไปทำงานปกติ ไปกินข้าวเที่ยงกับน้องๆมีลอตเตอรี่มาใกล้รางวัลจะออกแล้วใกล้วันที่รางวัลจะออก
ค่ะ
เราก็เลยถามว่าพ่อค้ามีไหม665มี2 ใบ แล้วก็มีเลขอีกใบหนึ่งเป็น3 ใบเอาผมเอาหมดเลย65 น้องๆก็ถามว่าเอาพี่ได้เลขมาจากไหน
ค่ะ
ตุ๊กแกมันร้องอยู่บ้าน ก็เลยซื้อเอามันร้องไงพี่ครั้งแรก6 ครั้งครั้งที่สอง5 ครั้งก็เลยซื้อ65 ผมก็ไม่คิดหรอกว่าจะถูกแต่เขาก็ให้โชคเราจริงๆและทีเนี้ยมันมาประจวบเหมาะกับว่า
ค่ะ
ผ่านมาระยะเวลาเกือบปีแล้วมั้งที่ตุ๊กแกก็ไม่ร้องเลยอยู่บ้านผม
ค่ะ
แล้วล่าสุดอ่ะ มาร้องเมื่อวาน
โอ้
ผมก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ค่ะ
คืออันนี้ไม่ได้อวดอุตริว่าตัวเองฝันแม่นหรืออะไรแต่ว่าอยากมาแชร์ประสบการณ์ว่า เพราะว่าถ้าพี่น้องเราเนาะลองไปฟังเสียงตุ๊กแกอยู่บ้านที่เคยร้องอ่ะ
ค่ะ
เขาจะร้องซ้ำๆในเลขเท่าๆกัน
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอตุ๊กแกอยู่บ้านผมอ่ะเวลามันร้องอ่ะ วันเนี้ยเมื่อวานอ่ะมันร้องล่าสุดอ่ะครั้งแรกอ่ะร้องอยู่ผมก็นับได้เนาะ10 ครั้ง
ค่ะ
ผมก็รอฟังว่าแล้วครั้งที่สองอ่ะจะมา10 ครั้งไหม แต่ครั้งที่สองอ่ะเขามาแค่6
ค่ะ
ครั้ง
อืม
แล้วเขาหยุดเลยนะ
ค่ะ
แล้วเขาจะมีคางเบาๆ แอะแอะเนี่ยผมก็เลยว่า ไม่ใช่ละแต่ผมเอาเสียงเต็มๆว่า เขาร้องเต็มๆมาคือ6 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรก10 ครั้ง ผมก็เลยแบบโอ้โห งวดเนี้ย ไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขอะไรนะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าถ้าใจผมนะถ้าใจผมชอบอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ชอบ16เพราะว่า10ผมตัด0ออกไป
อืม
เลข 1มาเลข6ตาม อันนี้ก็อยากให้ทุกท่าน ถ้าใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ค่ะ
อยากลองดวงตุ๊กแกเหมือนผม
ค่ะ
ก็ลองเสี่ยงดู
อื
ครับผม
มค่ะ ถ้าเป็นพี่โก้พี่โก้นี่จะเอาเป็น16
16ครับ
แล้วถ้าสามตัวพี่โก้จะเอาเป็นตัวไหน
เอา 0ไปไว้ข้างหน้าดีกว่า
อ๋อ 01
เพราะว่า0มันมาก่อน1อยู่แล้ว
อ๋อ016 เนาะ
ใช่ครับ เลขสวยนะผมว่าเลขสวยนะ 016ครับ
อ๋อ ค่ะสวยค่ะสวยสวย บาดนี้ห้องตุ๊กตุ๊กแกร้องนี่ร้องเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ
รอเมื่อวาน
ร้องเมื่อวานนับได้10ครั้ง
ใช่ครับ
ครั้งแรกนับได้10
ไม่ใช่ว่าขอโทษไม่ใช่วันก่อน
อ๋อ
เมื่อวานก็ไม่มีร้อง
อ๋อร้องวันก่อน
ใช่ ใช่ร้องวันก่อนขอโทษทีพูดผิด
ค่ะเมื่อวานน่ะก็เงียบกริบเลย
ร้องวันก่อน เงียบก่อนหน้านั้นก็ไม่มีร้องเลย
อื
ครับตั้งแต่ผมถูก65เนี่ยไม่เคยมีเสียงร้องอีกเลย
ม ไม่ร้องมานานหรือยังคุณพี่
ประมาณ 3-4 เดือน
3-4 เดือนแล้วโอ้ยเขาอาจจะมาให้โชคเนาะพี่โก้เนาะ
ใช่ใช่ อันนี้ผมก็คิดอันนี้คือความเข้าใจส่วนตัวเราว่า
ค่ะ
เขาอ่ะอาจจะไม่ให้โชคเราก็ได้
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าพี่โก้นี่เป็นคนมีเซนส์แหละเนาะ
ก็ถ้าจะพูดแบบนั้นมันก็อาจจะมีบ้าง
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีไหม
จะสัมผัสได้เลยอย่างงวดนี้นี่เป็นยังไงรู้สึกยังไงพี่โก้หลังจากได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องแล้ว
ใช่ ก็งวดนี้ก็คือยังไงผมก็16 ยังไงผมก็ไป16ถูกไม่ถูกผมไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อในคำที่ผมเคยได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง
16 ค่ะ อืม
ทักกับผมเนี้ย2 ครั้งแล้วที่ผมได้ลอตเตอรี่ได้ใต้ดินกับเขาอ่ะผมเชื่อกับเขาอย่างนี้ดีกว่าผมเชื่อตุ๊กแก
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณพี่เนาะค่ะค่ะก็
อ่ะ ครับ ใช่ใช่ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณเนาะพี่โก้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
กา ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่โก้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่แบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ
ได้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวกะไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพี่โก้เนาะค่ะเนาะ01616 ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ ซึ่งพี่โก้นี่เพิ่นเป็นคนดวงเฮงเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นคนมีเส้นคนดวงเฮงค่ะ เพิ่นได้ยินเสียงตุ๊กแกฮ้องค่ะ เสียงตุ๊กแกฮ้องบอกเลขค่ะ บอกเลขนี่ ฮ้องที่แรกนี่ฮ้อง10เทื่อค่ะ เทื่อที่สองนี่ฮ้องหกเทื่อพี่โก้เพิ่นก็เลยว่า ตีเป็นตัวเลขให้16ค่ะท่านผู้ชม1661เนาะค่ะก็ไปซื้อกลับหน้ากลับหลังเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมคันเลข3ตัวนี่ก็คือ 016 ค่ะท่านผู้ชม 016 เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางของพี่โก้เนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากแบ่งปันท่านผู้ชม FC ของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางค่ะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะท่านผู้ชมคิดหวังสิ่งใดกะ ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีกับตัวเลขของพี่โก้เนาะค่ะเนาะ016 16 ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ